ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆ ที่ผมปิงปองจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็พบกันเป็นประจำทาง Facebook Fanpage คนติดเล่า แล้วก็ YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับกด Subscribe ใน YouTube Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ในหน้า Facebook Fanpage ด้วย ก็จะเป็นพระคุณมากครับวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมมีเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ คือเรื่องของวิกฤตรศ112 นั่นเองครับผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำเรียกวิกฤตการณ์ครั้งนั้นวิกฤตการณ์รศ112 มากันบ้างแล้วนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่าวิกฤตการณ์รศ112 นั้นคืออะไรมีความเป็นมาอย่างไงและมีรายละเอียดอย่างไงนะครับวันนี้ผมจะเอาข้อมูลเรื่องวิกฤตการณ์รศ112เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ฟังครับครั้งนั้นนะวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนับเป็นครั้งแรกในแผ่นดินรัตนโกสินทร์เลยนะครับที่เรามีสงครามกับประเทศมหาอำนาจที่กำลังรุกรานด้วยลัทธิล่าอาณานิคมในแผ่นดินรัชกาลที่ 5 และเป็นการรบกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับด้วยยุทธนาวีคือการรบกันทางเรือนะครับกองทัพเรือของประเทศฝรั่งเศสมารบกับทัพเรือของสยามนะครับก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องราวของวิกฤตการณ์รศ112เนี่ยที่สยามรบกับฝรั่งเศสเนี่ยผมขอเริ่มต้นด้วยข้อความในหนังสือเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับข้อความนี้อยู่ในหนังสือซึ่งมีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Voyage en Chine นะครับหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Trip to China ซึ่งเขียนโดยนายพลเรือฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าจูเรียงเดลากราวิเยซึ่งเคยเดินทางมาท่องเที่ยวในอินโดจีนเมื่อปีคริสตศักราช 1467 นะครับเขาเขียนหนังสือแล้วก็แต่งหนังสือเรื่องนี้แหละครับ Trip to China เนี่ยมีข้อความในหนังสือนี้ที่บอกไว้ว่าในแหลมอินโดจีนนี้เราได้พบแต่คนตัวเล็กกระจ้อยร่อยคนชาตินี้เนื่องจากต้องทนทุกข์และต้องกรากกรำจึงมีความขลาดอย่างยิ่งและแม้นว่าอากาศไม่เป็นอุปสรรคแล้วไซทหารยุโรปแค่เพียงพันคนก็อาจจะตีประเทศนี้ได้โดยง่ายแน่แหละครับว่าในยุคนี้นะครับทุกวันนี้ที่ประเทศทั่วโลกเนี่ยแข่งขันกันพัฒนาเนี่ยไม่มีใครคิดหรอกครับว่าที่จะล่าเมืองขึ้นหรือล่าอาณานิคมกันอีกแล้วครับแต่เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วโดยเฉพาะร้อยกว่าปีที่แล้วนี่เองนะครับชาวยุโรปยังคิดว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ศิวิไลที่สุดอยู่ครับและก็มีหน้าที่ที่จะไปควบคุมดูแลประเทศที่ด้อยกว่าครับมันก็เลยทำให้เกิดมีการแข่งขันกันขึ้นนะครับระหว่างมหาอำนาจทางยุโรปเองนะครับเช่นอังกฤษฝรั่งเศสและก็สเปนนะครับและผลพลอยได้จากการที่ได้อาณานิคมมีจำนวนมหาศาลก็คือทรัพย์สินครับทรัพย์ในดินสินในน้ำทั้งในแอฟริกาและก็เอเชียนั้นเป็นสิ่งที่ยุโรปไม่มีนะครับและการที่ใครสามารถไปยื้อแย่งได้ก่อนก็จะมีภาษีดีกว่าผู้ที่ตามมาที่หลังนั่นเองครับแนวความคิดของยุโรปหากจะครองโลกได้ก็ต้องครองเอเชียให้ได้ก็ด้วยครับเพราะว่าเอเชียเนี่ยมีทรัพยากรมหาศาลแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์แบบชั่วนาตาปีครับไม่มีวันหมดว่ากันว่าขั้นตอนของการครองเอเชียเนี่ยขั้นแรกต้องยึดแอฟริกาให้ได้ก่อนครับซึ่งก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับจากนั้นก็จะขยับเข้ามาในเอเชียไล่มาตั้งแต่เอเชียไมเนอร์นะครับที่ ปัจจุบันนี้อุดมไปด้วยน้ำมันดิบมากมายนั่นแหละฮะและขั้นต่อมาก็ขยับเข้ามาที่อินเดีย ซึ่งอินเดียในตอนนั้นนะมั่งคั่งและก็ร่ำรวยมากนะครับแล้วก็ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปเพื่อครอบครองดินแดนที่สุดขอบฟ้านั่นก็คือจีนครับจุดกึ่งกลางที่ขวางอินเดียกับจีนเนี่ยก็คือคาบสมุทรอินโดจีนนี่แหละครับและก็ว่ากันว่าชาติมหาอำนาจเหล่านั้นก็อยากจะบรรลุถึงขั้นนั้นก็คือครองโลกให้ได้นะครับเพราะว่าการยึดพื้นที่มากมายขนาดนั้นก็แสดงว่ามีอำนาจและก็อิทธิพลเหนือกว่าคนเป็นพันล้านนะครับดังนั้นอังกฤษและก็ฝรั่งเศสก็เลยกลายเป็น2มหาอำนาจผู้ที่ต้องการจะพิชิตเมืองจีนให้ได้ก่อนกันนั่นแหละครับพอมองจีนชาวยุโรปทั้งหลายก็พากันแล่นเรือผ่านสยามไปเมืองจีนตลอดอยุธยาตอนปลายเลยนะครับถึงแม้ว่าในสมัยกรุงธนบุรีกู้เอกราชได้แล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยธนบุรีเองก็ยังต้องทำศึกสงครามตลอดรัชกาลเลยนะครับฝรั่งจึงไม่มาข้องแวะอย่างเป็นทางการนะครับก็มีแค่พ่อค้าเอกชนผ่านเข้ามาหาลำไพ่เล็กๆน้อยๆเป็นเชิงสำรวจครับดูลาดเลาเรื่อยมายาวนานมาจนสิ้นแผ่นดินรัชกาลที่2แห่งรัตนโกสินทร์ครับมันเริ่มในรัชกาลที่3ครับฝรั่งหลายชาติก็ได้พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับสยามนะครับแต่ระยะนั้นเนี่ยนโยบายของสยามเนี่ยไม่ค่อยเปิดกว้างรับฝรั่งหรอกครับเพราะว่ารับรู้มองเห็นความไม่เข้าท่าระรานชาวบ้านของฝรั่งมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งสิ้นรัชกาลที่3เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่4ครับนโยบายของสยามก็เปลี่ยนแปลงในยุคนี้นะครับเมื่อทรงพิจารณาสถานการณ์ของโลกแล้วเนี่ยเลยจำเป็นต้องเปิดประตูประเทศครับเปิดประตูเมืองเพื่อรับเอาอารยธรรมแล้วก็ติดต่อกับฝรั่งผิวขาวทุกชาตินะครับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นชาติแรกครับที่เริ่มมามีบทบาทในอินโดจีนนี้นะครับโดยที่ฝรั่งเศสมองเห็นว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่มีทำเลที่ดีนะครับแล้วก็เหมาะที่จะสร้างฐานทัพเรือเอาไว้เป็นฐานกำลังเพื่อหาหนทางที่จะเข้าสู่จีนครับแล้วก็ไม่นานฝรั่งเศสก็นำกองทัพมาตีอันนัมหรือว่าเวียดนามเนี่ยแตกได้นะครับแล้วก็ได้ตั้งอาณานิคมใหม่ล่าสุดอยู่ที่เวียดนามตอนใต้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าโคชินไชน่าหรือว่าโคจินจีนนะครับถึงตอนนั้นแล้วฝรั่งเศสก็ไม่พอครับก็เริ่มทอดสายตาไปยังดินแดนที่ติดกันอย่างเขมรนะครับทั้งที่รู้ว่าเขมรเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาเป็นร้อยๆปีนะครับฝรั่งเศสก็ไม่ได้สนใจหรอกครับก็ยังรุกรานพยายามจะรุกรานเขมรอยู่โดยที่เห็นว่าเขมรมีท่าเรือชายทะเลที่ดีกว่าไซง่อนในโคชินไชน่านะครับคือสามารถใช้เป็นฐานปฏิบัติการในอ่าวไทยแล้วก็สามารถจะคุมทะเลจีนใต้ได้ถึงน่านน้ำมาลายูและก็ชวาเลยครับแล้วก็ยังสามารถใช้แม่น้ำโขงจากเขมรเนี่ยขึ้นไปจนถึงเมืองลาวแล้วก็เมืองจีนได้เลยนะครับฝรั่งเศสก็ใต้โต๊ะแหละครับเริ่มตั้งแต่ใช้เล่ห์กลนะครับเข้าครอบครองเขมรด้วยการทำสัญญากับกษัตริย์ของเขมรครับให้ตีตัวออกห่างจากสยามซะโดยที่ฝรั่งเศสสัญญานะครับว่าจะให้เขมรเป็นเอกราชจากการเป็นเมืองขึ้นของกรุงเทพหันมามองที่กรุงเทพครับเมื่อตอนเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยสยามเนี่ยรวมเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงสถาปนากรุงเทพเป็นราชธานีแล้วก็ทรงถอดแบบเมืองสวรรค์ของพระมหาปราสาทราชมณเฑียรอันวิจิตรอลังการที่เคยมีอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาสร้างใหม่ไว้ที่นี่ครับก็งดงามมากทีเดียวนะครับที่สำคัญคือ รัชกาลที่ 1 ทรงกำราบข้าศึกศัตรูทุกหัวระแหงนะครับราบคาบเลยทำให้สยามเมื่อ200กว่าปีเนี่ยมีพระราชอาณาเขตแผ่ไพศาลทุกสารทิศเลยครับประเทศราชมากมายที่เข้ามาสวามิภักดิ์แล้วก็ขอเป็นข้าขอบขันธสีมาเป็นเรื่องปกติของสังคมยุคนั้นนะครับกรุงเทพก็เลยมั่งมีขึ้นมาเรียกว่าร่ำรวยขึ้นมาอย่างมากครับกับการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศในเวลานั้นนะครับโดยเฉพาะในแผ่นดินรัชกาลที่3ครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจนะครับทรงพระปรีชาสามารถในการติดต่อค้าขายนะครับโดยที่ขายข้าวขายไม้สักขายน้ำตาลแล้วก็เพชรนิลจินดากับโดยเฉพาะกับเมืองจีนนะครับท่านค้าขายกับเมืองจีนอย่างกว้างขวางเลยแล้วก็เป็นระยะเวลานานครับร่วม20 ปีตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับยังทรงพระอิสริยยศเป็นเพียงพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับท่านเก่งจนกระทั่งเสด็จพ่อคือรัชกาลที่2เนี่ยแซวล้อเลียนเรียกพระราชโอรสพระองค์นี้ว่าเจ้าสัวนั่นก็ทำให้เงินเก็บสะสมเข้าแผ่นดินในรัชกาลที่3เนี่ยมีจำนวนมากนะครับเป็นแสนแสนช่างเลยเทียบคร่าวๆกับเงินปัจจุบันก็เป็นนับหลายร้อยล้านบาทเลยนะครับเงินในพระคลังจำนวนนี้ได้ถูกเก็บรักษามาตลอดในแผ่นดินรัชกาลที่4นะครับหรือที่ใครๆเรียกว่าเงินถุงแดงนะครับที่เก็บอยู่ที่ใต้พระที่นั่งจักรีก่อนที่จะต้องถูกเอามากู้ชาติเป็นค่าปรับให้กับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับอิสรภาพของประเทศซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อนี่แหละครับภาพลักษณ์ของกรุงเทพตอนนั้นก็คือเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นเมืองที่เจริญนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์จะว่ากันไปก็ค่อนข้างมั่งคั่งทีเดียวคนอยู่ได้ไม่อดตายนะครับจากคำบอกเล่าของพ่อค้าพวกฝรั่งนะครับแล้วก็บาทหลวงที่สอนศาสนาที่ผ่านเข้ามายังกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยชาวตะวันตกก็รู้ว่าชาวสยามเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นคนมีรสนิยมเป็นศิลปินโดยกำเนิดนะครับคนส่วนมากก็มีทักษะทางศิลปะและงานฝีมือนะครับวัดวาอารามแล้วก็ปราสาทราชวังก็สร้างขึ้นมาแบบโอฬารสวยงามเหมือนปราสาทในเทพนิยายนะครับทั้งที่ชาวสยามก็ไม่นิยมเดินทางไปไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแต่คนสยามก็กลับมีวิสัยทัศน์ที่หลักแหลมมีแนวคิดในการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นครับโดยไม่ต้องอาศัยตะวันตกเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฝรั่งมองเห็นก็คือสยามมีพระเจ้าแผ่นดินที่ดูเป็นผู้ทรงอานุภาพกฤษฎาภินิหารนะครับประดุจสมมุติเทวราชเลยประมาณนั้นนะครับก็มีอำนาจเหนือทุกชีวิตแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมายประชาชนเนี่ยเอาสมบัติมาทูลเกล้าถวายนะครับไม่ได้บังคับขู่เข็นเก็บภาษีอะไรมากมายเลยนะครับสิ่งเหล่านี้แหละคือกิตติศัพท์ของสยามซึ่งฝรั่งจากอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยรับรู้ก็เลยหมายปองชนชาตินี้แหละครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มแสนยานุภาพของตนในเอเชียให้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามขึ้นไปอีกนะครับแต่ปัญหามันก็เริ่มขึ้นก่อนที่จะมีวิกฤตการณ์รศ. 112นะครับตอนนั้นเองที่สยามเนี่ยมีปัญหาเรื่องการปักปันชายแดนนะครับเพราะว่าหัวเมืองชายแดนสยามกับยวนเนี่ยไม่มีการปักหลักเขตแดนที่แน่นอนครับเพราะว่าตั้งแต่เดิมมาเนี่ยมันไม่ได้มีการทำแผนที่นะครับว่าตรงไหนเป็นสยามตรงไหนเป็นยวนครับก็เลยไม่มีการหลักเกณฑ์อะไรกำหนดว่าหัวเมืองไหนอยู่ตรงไหนเขตแดนอยู่ตรงไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่ที่อำนาจการแต่งตั้งเจ้าเมืองครับแล้วก็การส่งสวยหรือบรรณาการเป็นเกณฑ์ครับถ้าเมืองไหนที่สยามเป็นคนตั้งเจ้าเมืองเนี่ยเมืองไหนที่ส่งบรรณาการให้สยามเนี่ยเมืองนั้นก็ขึ้นอยู่กับสยามเป็นอันรู้กันประมาณนี้แหละครับแต่ว่าไอ้ความคิดแบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้ปัญหาเขตแดนหมดไปนะครับเพราะว่าเจ้าเมืองตามชายแดนหลายคนเนี่ยก็ส่งบรรณาการให้สยามครับและก็ยังส่งบรรณาการให้ยวนด้วยบางคนส่งให้ทั้งสยามทั้งยวนและก็จีนด้วยเพื่อประกันความปลอดภัยของตัวเองนะครับจะได้ไม่ถูกฝ่ายใดรบกวนโจมตีแล้วมันก็กลายเป็นปัญหา เรื่องการปักปันเขตแดนเมื่อฝรั่งเศสเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามานั่นแหละครับพอฝรั่งเศสยึดครองอันนัมหรือว่าเวียดนามหรือยวนได้มาตั้งแต่พุทธศักราช 2387 เนี่ยฝรั่งเศสก็เข้าแทนที่ประเทศนี้เลยครับแล้วก็เรียกร้องสิทธิซึ่งสันนิษฐานเอาเองนะครับว่าเป็นของยวนมาก่อนสยามก็เริ่มมีปัญหากับเรื่องนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อต้านการแทรกแซงของฝรั่งเศสครับตอนนั้นฝรั่งเศสเนี่ยต้องการผลประโยชน์นะครับโดยเฉพาะทางการเงินทางดินแดนแล้วก็การปกครองส่วนทางเราทางฝ่ายสยามเองเนี่ยก็จะว่าไปมันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีด้วยแหละครับเพราะว่าในความรู้สึกของสยามเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินสยามเป็นผู้ทำพิธีสวมมงกุฎให้กับเจ้าผู้ครองนครหลวงพระบางและก็เวียงจันทร์นะครับทั้งเจ้าของลาวเองเนี่ยก็เข้ามาเพื่อเข้าพิธีดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาทุกปีครับย่อมเป็นสัญญาณแห่งความสวามิภักดิ์อยู่แล้วแต่ในทางกลับกันในฝรั่งเศสเนี่ยอยากจะให้ดินแดนต่างๆในอินโดจีนเนี่ยรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันครับเขมรและลาวก็จะช่วยให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์แต่จะทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องหาข้ออ้างมาหาเรื่องสยามว่ากันตรงๆแหละครับแล้วก็ด้วยเหตุผลง่ายๆว่าสยามเองเนี่ยแหละที่ก็ไม่สามารถนำหลักฐานแผนที่มาชี้แจงได้เหมือนกันทำให้ข้อพิพาทเรื่องดินแดนของลาวของสยามกับลาวของยวนเนี่ยเป็นประเด็นทางการเมืองที่ขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับแต่ฝรั่งเศสเขารู้ตัวครับว่าการที่ชาวสยามเป็นคนในพื้นที่เนี่ยฝรั่งเศสก็เป็นรองสิครับเพราะว่าเขามาจากที่อื่นเขาก็เลยต้องหาบุคคลเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้ฝรั่งเศสในที่สุดก็ค้นพบจนเจอชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่สามารถรับภารกิจนี้ได้ครับเขาชื่อว่านายโอกุสปาวีครับโอกุสปาวีเนี่ยอดีตเป็นเสมียนไปรษณีย์ฝรั่งเศสประจำไซง่อนนะครับต่อมาก็เข้ามาทำงานในตำแหน่งพนักงานสำรวจแผนที่ทำไมต้องเป็นโอกุสปาวีเพราะเขามีคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือเป็นนักประวัติศาสตร์ผู้รอบรู้ของพงศาวดารท้องถิ่นนะครับมีความถนัดในถึงขั้นกับเขียนหนังสือเลยนะครับเป็นหนังสือเล่มหนาๆเลยทำนองเกร็ดพงศาวดารของไทยของลาวของเขมรเขียนหลายเล่มเชียวครับรัฐบาลฝรั่งเศสก็รู้ว่าเขาคุ้นเคยกับภูมิประเทศและก็ผู้คนแถบนี้ก็เลยแต่งตั้งให้เป็นรองกงสุลอยู่ที่เมืองหลวงพระบางครับแล้วก็เลือกให้เป็นหัวหน้าคณะสำรวจดินแดนฝ่ายฝรั่งเศสนะครับโอกุสปาวีก็จึงเป็นตัวสำคัญที่ทำให้นโยบายขยายอาณานิคมของฝรั่งเศสเนี่ยก้าวหน้ายิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียวครับมันก็น่าคิดนะครับว่าทำไมฝรั่งเศสถึงได้รีบร้อนอีกเหตุผลหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งของผมนะครับที่อาจจะเป็นสาเหตุของการพยายามจะหาผลประโยชน์จากดินแดนแถบนี้อย่างรีบร้อนเนี่ยโดยเฉพาะกับสยามเนี่ยคือการที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำสงครามกับปรัสเซียครับก่อนหน้านั้นราวๆสัก20 ปีซึ่งปรัสเซียเนี่ยต่อมารวบรวมแล้วก็สถาปนาขึ้นมาเป็นเยอรมันนั่นแหละครับฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับปรัสเซียครับแล้วก็การพ่ายแพ้ครั้งนั้นเกิดเป็นสนธิสัญญาสันติภาพขึ้นฉบับหนึ่งครับมีชื่อว่าสนธิสัญญาแฟรงก์เฟิร์ตครับเป็นสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับกับจักรวรรดิเยอรมันครับลงนามกันไว้เมื่อ 10 พฤษภาคม คริสตศักราช 1871 นะครับที่นครแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นการยุติสงครามกับฝรั่งเศสและปรัสเซียครับซึ่งในรายละเอียดของสนธิสัญญานั้นมีอยู่ข้อหนึ่งครับคือเรื่องของค่าปฏิกรรมสงครามค่าปฏิกรรมสงครามเนี่ยหมายถึงของมีค่าที่จะต้องจ่ายเป็นค่าชดเชยครับเพื่อให้ครอบคลุมความเสียหายระหว่างสงครามฝรั่งเศสต้องจ่ายเงินให้กับเยอรมันครับจำนวน 5,000 ล้านฟรังโอ้โหเป็นเงินมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จ่ายก้อนเดียวครับกำหนดว่าให้ผ่อนเอา5ปีและเยอรมันก็เคี่ยวทีเดียวนะครับคือไม่รับอย่างอื่นรับเป็นทองคำเท่านั้นที่มูลค่า 5,000 ล้านฟรังไม่เบาทีเดียวนะครับนั่นอาจจะทำให้ฝรั่งเศสต้องหา ผลประโยชน์จากเมืองขึ้นแล้วก็พยายามหาผลประโยชน์จากดินแดนห่างไกลเพื่อเอาไปเป็นทุนในการใช้หนี้ซึ่งก็ไม่เบาละ 5,000 ล้านฟรังเลยนะครับเมื่อ200กว่าปีมาแล้วเนี่ยศูนย์กลางของประเทศไทยคือกรุงเทพครับแต่ถ้าจะเน้นให้ชัดๆลงไปก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับมีกระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมตั้งอยู่โดยรอบเขตพระราชฐานนั่นเองนะครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทก็เปรียบประดุจเหมือนกับเป็นรัฐสภาของพระราชอาณาจักรไทยทั้งหมดในตอนนั้นนะครับตอนนั้นในหลวงทำงานคนเดียวครับเพราะว่าเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชทำให้ภารกิจนี้มันใหญ่หลวงมากครับท่านก็เลยต้องมีเสนาบดีมีผู้ช่วยหลายๆคนที่เป็นคนเก่งๆมาช่วยกันโดยเฉพาะวิกฤตการณ์รศ.112นั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในหลวงก็ต้องมีบทบาทมากๆและก็ต้องมีผู้ช่วยครับท่านก็เลือกสรรคนให้มารับหน้าที่ในการต่อกรกับฝรั่งเศสนะครับมีหลายท่านเลยครับแต่ที่เด่นๆเนี่ยแล้วก็รับภาระที่หนักมากๆเนี่ยแล้วก็สร้างวีรกรรมร่วมกันเนี่ยก็มีหลายคนครับหนึ่งก็คือกรมพระยาเทววงศ์วโรปการนะครับซึ่งเป็นเสนาบดีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต้นราชสกุลเทวกุลนั่นแหละครับแล้วก็มีพลเรือจัตวาพระยาชลยุทธโยธินครับซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือคนนี้เป็นชาวเดนมาร์กนะครับและสุดท้ายก็คือเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีครับหรือเจิมแสงชูโตซึ่งเป็นแม่ทัพหลายสมัยนะครับเป็นผู้ยกทัพไปปราบฮ่อปราบเงี้ยวทางภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนั่นแหละครับส่วนทั้งฝรั่งเศสเนี่ยผู้ที่มีบทบาทเด่นที่สุดของฝรั่งเศสก็อย่างแรกก็โอกุสปาวีนะครับซึ่งณขณะนั้นเป็นอัครราชทูตฝรั่งเศสผู้มีอำนาจเต็มนะครับประจำกรุงเทพแล้ว แล้วก็นายพลเรืออูมานนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ฝรั่งเศสประจำโคชินไชน่าผู้ที่สั่งเรือรบให้มาบุกกรุงเทพนี่แหละครับอย่างที่ผมบอกครับจริงๆแล้วฝรั่งเศสเนี่ยเขามองหาช่องทางที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวกับสยามนานแล้วนะครับมาสบโอกาสเหมาะก็เมื่อมีเหตุที่โจรจีนฮ่อก่อการกำเริบในดินแดนลาวฝ่ายเหนือนะครับซึ่งเวลานั้นอยู่ในพระราชอาณาจักรสยามนะครับก่อนหน้าวิกฤตการณ์รศ.112ในราวๆสัก7ปีครับตอนนั้นเนี่ยพระยาสุรศักดิ์มนตรีนำกองทัพขึ้นไปปราบฮ่อนะครับทางการก็ส่งเนี่ยโอกุสปาวีเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นไปสังเกตการณ์ในที่สุดก็หาวิธีที่จะตั้งกงสุลฝรั่งเศสให้ได้ที่หลวงพระบางเพื่อจะสอดแนมแล้วก็สร้างอิทธิพลในดินแดนสยามที่ปลายพระราชอาณาเขตตรงนู้นที่หลวงพระบางเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่านายโอกุสปาวีเนี่ยเป็นฝรั่งเศสที่รู้ตื้นลึกหนาบางในพงศาวดารไทยนะครับก็ยุยงให้รัฐบาลที่กรุงปารีสเนี่ยหาช่องทางเข้ามามีบทบาทในสยามนะครับแล้วก็ยุแย่ว่าดินแดนล้านช้างซึ่งเป็นสปป.ลาวในปัจจุบันนี่แหละฮะแล้วก็เขมรเนี่ยเคยเป็นประเทศราชของเวียดนามมาเป็นร้อยปีก่อนไทยอีกพอฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนามแล้วก็ควรจะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมในดินแดนบนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงด้วยนะครับข้อพิพาทนี้มันเป็นเรื่องต่อล้อต่อเถียงกันนานเลยครับนำมาซึ่งความร้าวฉานทางสันถวไมตรีในรศ.112นั่นแหละครับและก็แน่นอนที่ฝ่ายสยามนี่ปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิงนะครับมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องจากการรุกรานของฝรั่งเศสครับที่เคลื่อนทัพเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆตามแนวปราการของฐานทัพไทยที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งหลายนั่นแหละครับจนถึงวันที่ 23 มิถุนายนที่รศ. 112 นะครับหรือตรงกับพุทธศักราช 2436 ครับรัฐบาลไทยก็ได้รับคำเตือนจากฝรั่งเศสว่าบัดนี้รัฐบาลณกรุงปารีสเนี่ยได้สั่งให้กองเรือรบเดินทางมาที่ไซง่อนเรียบร้อยแล้วและถ้าเหตุการณ์ถึงคราวจำเป็นรัฐบาลฝรั่งเศสก็จะส่งกองทัพเรือรบเข้าประชิดกรุงเทพเป็นเรื่องสิครับหลังจากนั้นราวๆสัก9วัน10วันในวันที่4กรกฎาคมรศ. 112เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จเป็นการลับนะครับที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาโดยขบวนรถไฟพิเศษได้ทอดพระเนตรป้อมเสือซ่อนเล็บนะครับแล้วก็ประทับในเรือองครักษ์เสด็จไปทอดพระเนตรป้อมพระจุลนะครับซึ่งมีทหารประจำอยู่ราวสัก600นายแล้วก็ลองเรียกทหารขึ้นประจำป้อมทดลองให้ทอดพระเนตรความพร้อมเวลานั้นซึ่งท่านก็พอพระทัยนะครับมีบันทึกลับนะครับในการปกป้องกรุงเทพเขียนไว้ในวันที่10กรกฎาคมรศ. 112เนี่ยมีข้อความในนั้นว่าในวันนั้นได้มีลายพระราชหัตถเลขาถึงพระยาชลยุทธโยธินความว่ากำหนดเรือรบฝรั่งเศสน่าจะเข้ามาในวันที่13กรกฎาคมเวลาเย็นและฝ่ายเราไม่ยอมให้พระยาชลยุทธคิดวางตอร์ปิโดเสียให้เต็มช่องถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็เป็นการจำเป็นแล้วที่จะต้องระเบิดอย่าให้ต้องรอฟังคำสั่งอีกเลยถ้าเขายิงก่อนแล้วเราต้องยิงขอแวะไปเล่าเรื่องพระยาชลยุทธที่เรากำลังพูดถึงนี้อยู่นะครับก็คือพระยาชลยุทธนี่เป็นชาวเดนมาร์กนะครับที่เดินทางเข้ามาเมืองไทยหลายปีก่อนหน้าแล้วก็สมัครเข้ารับราชการในรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับทั้งที่เป็นฝรั่งไม่ได้มีสายเลือดไทยเลยนะครับแต่ด้วยความจงรักภักดีในแผ่นดินที่อยู่อาศัยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นผู้อำนวยการป้องกันทางเรือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างรถไฟสายปากน้ำกรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นผู้ทูลแนะนำให้ใช้เรือพระที่นั่งพุ่งชนเรือรบฝรั่งเศสเพื่อเผด็จศึกแต่ว่าก็เป็นเดชะบุญครับที่ทรงมีพระบรมราชโองการห้ามเอาไว้ก่อนนั่นทำให้พระยาชลยุทธได้ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเมื่อต้องยอมจำนนต่อฝรั่งเศสเลยนะครับวิกฤตการณ์รศ. 112ในเดือนกรกฎาคมนั้นนะชาวกรุงเทพมหานครนี้มีความวิตกมากนะครับเพราะข่าวการรุกรานของทหารต่างชาติยิ่งเมื่อรู้ว่าเรือรบติดปืนใหญ่ที่ทันสมัยกำลังตรงมาเนี่ยหมายจะถล่มกรุงเทพด้วยเนี่ยโอ้ตื่นตูมกันใหญ่นะครับมีการเก็บออมเสบียงอาหารปิดบ้านร้านค้าเตรียมที่จะหนีภัยกันอลหม่านเลยครับเราเคยมีวิกฤตอย่างนั้นในเมืองหลวงเลยนะครับทหารที่รับหน้าที่รักษาพระนครเนี่ยพระยาสุรศักดิ์มนตรีก็ขอรับอาสานะครับและก็เรียกระดมทหารเก่าที่เคยไปราชการทัพด้วยกันตั้งแต่ปราบฮ่อปราบเงี้ยวนั่นนะครับหลายพันคนเรียกว่าแม้แต่คนที่ต้องโทษอยู่และคนแก่เฒ่าที่เคยผ่านสงครามก็พากันอาสาจะร่วมรบด้วยมากมายนะครับและในที่สุดครับเวลาอันน่าระทึกใจของชาติสยามตอนนั้นก็มาถึงครับในวันที่13กรกฎาคมรศ. 112นะครับหรือ 2436ราวๆสักบ่ายโมงครับทหารทุกนายที่ปากน้ำเจ้าพระยาก็ประจำสถานีรบนะครับพระยาชลยุทธเนี่ยได้อำนวยการป้องกันอยู่ที่ป้อมพระจุลครับและเมื่อเวลาราวๆสัก 5:30 5 โมงเย็นฝนก็เริ่มตกที่บริเวณป้อมพระจุลนะครับตอนนั้นเองก็มีคนพูดว่ามันเป็นลางเตือนภัยฟ้ายังร้องไห้เลยอะไรประมาณนี้นะครับความมืดก็ปกคลุมไปทั่วขอบฟ้าจนชั่วโมงหนึ่งฝนถึงหยุดครับและจากป้อมพระจุลทุกคนก็เห็นเรือรบฝรั่งเศสค่อยๆแล่นผ่านกระโจมไฟเข้ามาครับวันนั้นสยามก็เลยต้องรบครับไม่มีใครยอมแพ้ให้ต่างชาติดูหมิ่นนะครับเรือรบฝรั่งเศสที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมีเรือ JBC นะครับแล่นนำหน้ามาตามด้วยเรือรบติดอาวุธมีเรือแองกองสตองและก็เรือโกแมกเรียงเป็นขบวนเข้ามาครับตอนนั้นปืนใหญ่ บนป้อมพระจุลเนี่ยก็ยิงด้วยดินเปล่านะครับไม่บรรจุกระสุนยิงไป2นัดเพื่อเป็นการเตือนครับแต่ไม่ได้ผลครับจากนั้นก็เลยเริ่มยิงออกไปครับเรือรบของผู้รุกรานก็ชักธงชาติฝรั่งเศสขึ้นสู่ยอดเสานะครับแล้วก็ยิงตอบโต้มาที่ป้อมพระจุลครับกระสุนปืนที่ยิงต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายนี่ตกเกลื่อนกลาดไปราวกับห่าฝนทีเดียวนะครับต้านไว้แต่ก็ต้านไม่อยู่ครับเรือรบของฝรั่งเศสก็แล่นผ่านเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายนะครับพระยาชลยุทธซึ่งเป็นผู้นำกองทัพของสยามตอนนั้นก็ไม่ยอมครับก็ติดตามเรือรบฝรั่งเศสเข้าไปในกรุงเทพท่านเนี่ยหวังจะใช้ยุทธวิธีแบบโบราณเลยนะครับก็คือแล่นเรือเข้าชนเรือข้าศึกครับชนให้จมเลยว่างั้นในเวลาค่ำมืดเนี่ยเรือที่ท่านคิดจะใช้ก็คือเรือพระที่นั่งมหาจักรีครับซึ่งเป็นเรือลำเดียวกับที่ใช้เสด็จประพาสยุโรปต่อมานั่นแหละครับแต่ว่าท่านได้รับการทัดทานจากรัชกาลที่5ซะก่อนนะครับการรบจึงสงบลงในวันแรกแล้วเรือรบฝรั่งเศสทั้งสองลำก็แล่นตามกันไปจอดทอดสมออยู่บริเวณหน้าสถานทูตฝรั่งเศสครับที่สุดซอยโรงภาษีเขตบางรักปัจจุบันนี้แหละครับเมื่อเวลาจะรอสัก3 ทุ่มครับแล้วก็รอคำสั่งเพื่อให้เดินหน้าเข้าถล่มกรุงเทพต่อไปชาวกรุงก็ขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกันนะครับไม่เคยพบเห็นการบุกรุกแบบนั้นมาก่อนก็เลยในกรุงเทพก็สับสนโอลหม่านครับรัชกาลที่5พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มารวมกันที่พระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ตัดสินพระทัยที่จะป้องกันพระบรมมหาราชวังอันเป็นศูนย์บัญชาการของชาติมีเรื่องเล่ากันว่าท่านเสด็จด้วยพระบาทคือเดินมาหาที่พระยาสุรศักดิ์มนตรีครับแล้วก็ท่านก็ทรงยกพระหัตถ์วางบนบ่าท่านเจ้าคุณแล้วก็มีพระราชดำรัสว่าวันนี้แหละไม่เราก็เขาแล้วแล้วก็ทรงประทานพรให้มีชัยนะครับตอนนั้นเองนายโอกุสปาวีเนี่ยได้ยื่นคำขาดมายังกรมพระยาเทววงศ์วโรปการนะครับโดยมีข้อบังคับที่ว่ากันว่ามันก็อยุติธรรมมากหลายข้อรวม6ข้อนะครับมีอยู่2ข้อเนี่ยซึ่งทำให้รัชกาลที่5ท่านเสียใจมากนะครับ2ข้อนั้นก็คือ1ให้ถอนกองทหารไทยที่ตั้งมั่นอยู่บนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้เสร็จสิ้นภายในเวลาไม่เกิน1เดือนข้อนี้ก็คือการเปรียบเสมือนการยกดินแดนลาวนะครับซึ่งเป็นประเทศราชของสยามในขณะนั้นให้กับฝรั่งเศสทั้งประเทศเลยข้อ2ก็คือให้จ่ายเงิน3ล้านฟรังโดยชำระเป็นเงินเหรียญโดยทันทีนะครับเพื่อเป็นค่าสินไหมค่าปรับปฏิกรรมสงครามโดยให้ทางรัฐบาลไทยตอบให้รู้ภายใน48ชั่วโมงว่าจะทำตามหรือเปล่าสถานการณ์มันก็น่าสิ่วหน้าขวานครับรัชกาลที่5ท่านก็มีพระราชดำรัสผ่านไปทางกรมพระยาเทววงศ์วโรปการให้ทรงแจ้งต่อไปที่นายโอกุสปาวีเนี่ยว่าสยามปฏิเสธคำขู่แล้วก็จะว่าไปก็เหมือนถ่วงเวลาครับให้ฝรั่งเศสแสดงหลักฐานให้เห็นให้แน่ชัดก่อนว่ามีสิทธิ์อันชอบธรรมอยู่เหนือดินแดนบนฝั่งซ้ายนั้นยังไงนั่นก็ทำให้ฝรั่งเศสไม่พอใจครับนายปาวีสั่งให้ปิดสถานทูตเพื่อเป็นการประท้วงแล้วก็สั่งเรือรบมาเพิ่มเพื่อปิดอ่าวไทยครับหลังจากนั้นราวสัก10วันครับ22กรกฎาคมรศ112เนี่ยนายพลอูมานครับผู้บัญชาการกองเรือฝรั่งเศสในตะวันออกไกลเนี่ยก็ยกพลมาจนถึงเกาะสีชังครับที่ฝรั่งเศสก็ยึดไว้เป็นฐานทัพชั่วคราวนะครับรัชกาลที่5ท่านก็ทรงดำเนินวิธีการทางการทูตต่อไปนะครับท่านก็ใช้การทูตเข้าต่อสู้อีกเป็นเดือนๆราวๆสัก2เดือนครับจนเมื่อท่านทรงเห็นว่าไม่มีทางที่จะยับยั้งการรุกรานอย่างบ้าบิ่นแบบนั้นได้และก็เพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยแผ่นดินไทยส่วนใหญ่เอาไว้นะครับเพื่อให้เสียเลือดเนื้อของอาณาประชาราษฎร์น้อยที่สุดรัฐบาลสยามก็ยอมเซ็นสัญญาสงบศึกครับในวันที่3ตุลารศ 112 ครับในเรื่องเงินสดที่ระบุไว้ในสัญญาเป็นค่าเงินปรับสงครามหรือปฏิกรรมสงครามเนี่ยให้สยามจ่ายเป็นเงินฟรังฝรั่งเศสเราไม่มีเงินฟรังเป็นจำนวนมากมหาศาลในพระคลังขนาดนั้นนะครับก็เลยโปรดให้มีการประชุมเสนาบดีเจ้ากระทรวงทั้งหมดที่พระที่นั่งจักรีเป็นการด่วนครับอันนี้ต้องย้อนหลังนิดนึงว่าความมั่งคั่งของกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยพ่อค้าต่างชาติที่ค้าขายอยู่แถบนี้ได้เอาเงินที่เรียกว่าเงินเหรียญนกนะครับเป็นเงินของเม็กซิโกครับมาเป็นสื่อกลางในการค้าขายในกรุงสยามเนื่องจากว่าในเวลานั้นเนี่ยเตาที่เอาไว้ทำเงินพดด้วงของสยามเนี่ยเราผลิตเงินไม่ทันให้แลกครับก็เลยยึดถือสินแร่เงินนะครับเอามาทำเป็นตัวเหรียญว่ากันว่าเป็นเงินเนื้อดีน้ำหนักเป็นที่น่าพอใจละครับทำให้พระคลังในตอนนั้นสยามก็เก็บเงินเหรียญนกของเม็กซิโกเนี่ยไว้มากมายครับก็อย่างที่ใครอาจจะเคยได้ยินมาแล้วก็พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ารับสั่งให้เก็บเงินเม็กซิโกไว้ในถุงแดงนะครับในลักษณะของสินแร่ทุนสำรองก็มีเรื่องเล่าแหละครับว่าเจ้านายบางพระองค์เคยกราบบังคมทูลถามนะครับว่าจะเก็บเงินต่างชาติไว้ทำไมซึ่งทรงมีพระราชดำรัสเล่นๆนะครับแต่เหมือนกับทรงพยากรณ์อนาคตเอาไว้ว่าจะเก็บเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมืองครับตอนนั้นเองนะครับว่ากันว่ารัชกาลที่5ท่านเสียใจมากนะครับจนประชวรเลยนะครับว่ากันว่าเรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับครับท่านไม่ทรงเสวยแล้วก็นอนไม่หลับเลยนะครับที่ไม่สามารถแก้ไขวิกฤตการณ์นั้นได้นะครับในที่สุดก็เลยทรงยอมนำเงินเหรียญในถุงแดงใต้พระที่นั่งจักรีออกมาเป็นค่าสินไหมค่าปรับครับเพื่อรักษาเอกราชไว้ทั้งหมดใน 30,000 ชั่งนะครับก็เทียบก็ประมาณ 2,400,000 ฟรังนะครับยังขาดอยู่อีกหลายแสนฟรังเลยครับรวมๆ 5-6 แสนก็เลยรวบรวมครับจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และจากพระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายฝ่ายในครับช่วยกันออกเงินอีกรวมๆ 5-6 แสนฟรังเลยนะครับตอนนั้นเองก็มีภาพที่น้อยคนจะรู้และก็น้อยคนจะจำได้แต่คนในสมัยนั้นจำได้ทุกคนแหละครับเพราะว่ารถม้าเนี่ยบรรทุกทรัพย์สมบัติออกมาจากพระบรมราชวังเจ้านายนี่หลายคนก็ถึงกับเอาทรัพย์สมบัติมารวมกันจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัวเพื่อจะไถ่บ้านไถ่เมืองนะครับมีคนเนี่ยมามุงดูกันที่ประตูวังแน่นขนาดครับบางคนก็มีคนร้องไห้นะครับระงมทีเดียวเพราะว่าเสียงล้อรถม้าที่บดเป็นทางยาวไปบนหินปูนเนี่ยว่ากันว่าเป็นรอยร่องลึกเลยครับเพราะว่าเงินมันหนักมากแล้วก็เป็นโลหะแท้ๆหลายร้อยถุงนะครับเหตุการณ์คราวนั้นเนี่ยมีข้อมูลในหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกาปีนั้นนะครับแล้วก็มีภาพประกอบเป็นรูปของพนักงานกองคลังฝรั่งเศสกำลังโกยเงินเหรียญใส่ถังไม้ครับเพื่อทำการชั่งเงินเม็กซิกันจากสยามมีบทความเขียนเอาไว้ด้วยละครับว่าในเวลานี้สยามได้ยอมเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วก็กลับเป็นมิตรกับเราแล้วยังผลให้ชาวสยามเลิกดูหมิ่นเหยียดหยามทหารของเราสักทีเราได้ลงข่าวนี้เพื่อส่งภาพที่น่าสนใจจากตัวแทนของเราในไซ่ง่อนมายังผู้อ่านเนื้อหาในสัญญาก็คือสยามจะถอยออกไปจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและยอมให้เราปรับเงิน3ล้านฟรังและยอมให้เรายึดเมืองท่าที่ชื่อว่าจันทบูรณ์ในระหว่างนี้จันทบูรณ์อยู่ในเขตสยามใกล้อาณาจักรเขมรเป็นที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งเพชรพลอยอันล้ำค่าเรือลูแตงของเราได้ขนย้ายเงินอันเป็นสินไหมค่าปรับในการรบเป็นเงินเม็กซิกันจำนวน 101,282 เหรียญโดยมีน้ำหนักเหรียญละ 27 กรัมรวมทั้งสิ้น 23 ตันแล้วในที่สุดเงินก็ถูกขนออกมาจากบางกอกโดยเรือเพียงลำเดียวเมื่อมาถึงนั้นเรือเพียบหนักจนกราบเรือปริ่มน้ำทุกห้องในเรือใช้บรรจุกระสอบใส่เงินกองเป็นภูเขาเหลากาเสนาบดีคลังของสยามนี้น่าถูกตำหนิที่สุดได้ใช้กระสอบป่านคุณภาพเลวใส่เหรียญเงินจำนวนมากนี้ทำให้กระสอบขาดชำรุดในระหว่างการเดินทางมาคนของเรานำขึ้นมาจากเรือไม่ได้ต้องนำถังตวงนับร้อยใบลงไปขนขึ้นมา มีมาเหน็บแนมด้วยนะฮะพอได้เงินไปเรือรบของฝรั่งเศสทั้ง3ลำก็ออกจากกรุงเทพไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม รศ. 112 ครับหลังจากที่ขู่นครหลวงของเราเป็นเวลานาน 13 วันอันยาวนานนั้นนะครับในที่สุดความสงบก็เข้ามาแทนที่อีกครั้งครับแต่ว่าที่จันทบูรณ์และก็ตราดเนี่ยทหารฝรั่งเศสยังไม่ไปนะครับยังคงรอจนกว่าที่เราจะถอนกำลังทั้งหมดออกมาจากดินแดนที่เขาต้องการนะครับจนเมื่อพ.ศ. 2450 ก็คือในรศ. 126 ครับทหารคนสุดท้ายของฝรั่งเศสก็ถอนออกไปจากดินแดนสยามแล้วก็ทิ้งเรื่องราวของเหตุการณ์อันระทึกใจเอาไว้และก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ควรลืมนะครับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังในตอนนี้เกือบเกือบทั้งหมดเนี่ยผมได้ข้อมูลมาจากอาจารย์หลายท่านนะครับที่รวบรวมไว้เป็นหนังสือหลายเล่มทั้งโดยเฉพาะของท่านอาจารย์ไกรฤกษ์นานาแล้วก็อาจารย์สอพลายน้อยนะครับใครสนใจเนี่ยผมว่าหาอ่านได้วิกฤตการณ์รศ. 112เนี่ยไม่ได้ยุติลงเพราะสัญญาสงบศึกนะครับแต่ผลของกลยุทธ์ได้แปรเปลี่ยนเป็นปัญหาทางการเมืองต่อไปอีกนานนับ10ปีเลยนะครับและก็โยงไปถึงสาเหตุของการเสด็จประพาสยุโรปของรัชกาลที่5ในอีกหลายๆปีต่อมาอีกด้วยนะครับเอาละครับเรื่องนี้ยาวนานยืดยาวแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ทราบรายละเอียดมากขนาดนี้นะครับวันนี้ลาวและเขมรก็มีเอกราชเป็นของตัวเองเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราข้ามไปเที่ยวกันได้อย่างง่ายดายนะครับภาวะวันนี้กับครั้งเมื่อ100กว่าปี200กว่าปีที่แล้วมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับขอบคุณที่ฟังคนติดเล่ามาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับตอนนี้ยาวหน่อยนะครับพบกันใหม่กับคนติดเล่าทางคนติดเล่า Podcast ใน YouTube Channel และ Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ